สวัสดีครับผมติวเตอร์กอฟนะครับเพจท้องถิ่นออนไลน์นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันนะครับในส่วนของถามตอบนะครับพรบแผ่นดินนะครับก็จะใช้สอบในส่วนของกพและนะครับสนามสอบในส่วนของครูผู้ช่วยและตำแหน่งต่างๆนะครับที่กำหนดให้สอบในส่วนของข้าราชการที่ดีนะครับวันนี้เราจะมาติวกันนะครับในส่วนของถามตอบนะครับแบบรวดเร็วทันใจนะครับให้คุณจำช้อยนะครับคำตอบแล้วก็ในส่วนของคำถามนะครับเราก็จะมาอยู่ในข้อที่ เก้าสิบแปด แล้วนะครับใน อี พี นี้นะครับการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคนะครับก็ได้แก่นะครับจังหวัดอำเภอนะครับในส่วนกลางเนี่ยมันก็จะมีสำนักนายกกระทรวงทบวงกรมในส่วนของภูมิภาคก็มีในส่วนของจังหวัดอำเภอนะครับส่วนท้องถิ่นก็คืออบตอบจเทศบาลนะครับแล้วก็มีในส่วนของเขตปกครองพิเศษนะครับในในส่วนของ กรุงเทพพัทยานะครับตอนนี้เราจะอยู่ในส่วนของภูมิภาคนะครับที่เราติวกันณตอนนี้นะครับท้องถิ่นนะครับก็คือว่า หลายๆอำเภอนะครับ ให้รวมท้องที่หลายๆอำเภอตั้งขึ้นเป็นอะไรครับจังหวัดนะครับจังหวัดก็คือหลายอำเภอนะครับรวมกันก็เลยเป็นจังหวัดนะครับอธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับต่อมานะครับที่จังหวัดที่จัดตั้งนะครับจะมีฐานะเป็นอะไรครับ นิติบุคคลนะครับและให้จำนะครับว่าถ้าเป็นอำเภอเนี่ย ไม่เป็นนิติบุคคลอันนี้เพิ่มเติมไปนะครับว่าในส่วนของจังหวัดเนี่ยเป็นนิติบุคคลนะครับแต่อำเภอนะครับไม่เป็นนิติบุคคลนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับกดติดตาม TikTok YouTube นะครับผมก็จะมาไลฟ์สดนะครับในส่วนของถามตอบ ให้นะครับหรือว่าข้อสอบนะครับในทุก อี พี นะครับใน ทุกแนวทางนะครับต่อมานะครับการตั้งยุบเปลี่ยนเขตจังหวัดนะครับให้ทำเป็นอะไรครับก็คือพระราชบัญญัตินะครับไม่ว่าคุณจะตั้งจังหวัดบึงกาฬตั้งจังหวัดกาฬอ่า ตั้งจังหวัดบึงกาฬนะครับคือจังหวัดใหม่ใช่ไหมครับอันนี้ให้ทำเป็นพระราชบัญญัตินะครับต่อมานะครับเพื่อประโยชน์ในการบริหารงานแบบบูรณาการในจังหวัดหรือกลุ่มจังหวัดให้จังหวัดหรือกลุ่มจังหวัดนะครับยื่นคำขอตั้งงบประมาณเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกา ในจังหวัดนะครับก็จะมีคณะกรมการจังหวัดนะครับเรียกว่าคณะกรมการจังหวัดนะครับนะครับโอเคนะครับ ไม่ใช่คณะกรรมการจังหวัดนะครับเรียกว่าคณะกรมการจังหวัดนะครับโดยนะครับในส่วนของคณะกรมการจังหวัดก็จะมีมีผู้ว่าเป็นประธานนะครับมีอ่า หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเป็นกรมการจังหวัดและ เลขานุการนะครับก็จำว่าใครเป็นประธานนะครับจำว่าใครเป็นเลขานุการนะครับต่อมานะครับถ้าในจังหวัดนั้น มีหัวหน้าส่วนราชการซึ่งกระทรวงทบวงกรมส่งมาประจำในจังหวัดมากกว่าหนึ่งคนให้บุคคลใดเป็นผู้กำหนดให้หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดหนึ่งคนเป็นผู้แทนกระทรวงหรือทบวงในกรม ในคณะกรรมการจังหวัดก็คือปลัดกระทรวงหรือทบวงนะครับในส่วนของกรมคณะกรรมการจังหวัดเนี่ยมันจะมีในส่วนของผู้ว่านะครับรองผู้ว่าแล้วก็มีในส่วนของอัยการมีในส่วนของตำรวจแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด นะครับในในส่วนนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของคณะกรรมการจังหวัดอันนี้จดเพิ่มเติมนะครับต่อมานะครับการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดจังหวัดต้องทำให้สอดคล้องกับนะครับก็จังหวัดนะครับต้องจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังสังคมในระดับชาติแล้วก็ความต้องการของประชาชนในท้องถิ่น นะครับโดยนะครับในการจัดทำแผนผู้ว่าจัดให้มีการประชุมนะครับถ้าสมมุติว่าใครเขาถามว่าใครเป็นคนจัดประชุมก็คือผู้ว่าเป็นคนจัดประชุมนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรนะครับปรึกษานะครับประชุมปรึกษาหารือกับหัวหน้าส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นส่วนภูมิภาคส่วนกลางนะครับแล้วก็ผู้บริหารอบททั้งหมดในจังหวัดนะครับ รวมทั้งผู้แทนภาคประชาสังคม ผู้แทนภาคธุรกิจเอกชน เขาเรียกว่าผู้แทนภาคประชาสังคมนะครับไม่ใช่ประชาคมนะครับมันจะเอาคำว่าประชาคมมาหลอกนะครับตรงนี้ต้องตอบว่าอะไรครับภาคประชาสังคมนะครับประชาสังคมอยู่ต่อไปครับข้อที่หนึ่งร้อยเก้านะครับในการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดจะต้องมีการกำหนดจำนวนวิธีการสรรหาผู้แทนภาคประชาสังคมและผู้ภาคผู้แทนภาคธุรกิจนะครับเป็นไปตามพระราชกฤษฎีกา เมื่อมีการประกาศใช้แผนพัฒนาจังหวัดการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่นต้องเป็นอย่างไรก็จะต้องนะครับก็คืออบทและส่วนราชการ และหน่วยงานอื่นทั้งปวงที่กระทำการในพื้นที่จะต้องมีการจัดทำแผนให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัด ในจังหวัดหนึ่งนะครับก็จะมีใครนะครับเป็นผู้รับนโยบายและคำสั่งจากนายกก็คือผู้ว่า นะครับผู้ว่าก็จะเป็นผู้บังคับบัญชา ข้าราชการฝ่ายบริหารซึ่งปฏิบัติราชการในในราชการส่วนภูมิภาคนะครับในเขตจังหวัดนั้นนะครับต่อมานะครับ บุคคลใดเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายบริหารส่วนส่วนภูมิภาคในเขตจังหวัด และรับผิดชอบในราชการรองจากผู้ว่าก็คือรองผู้ว่านะครับในส่วนของผู้ว่ารองผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าสังกัดกระทรวงใดครับกระทรวงมหาดไทย ในส่วนของคำว่าผู้ช่วยผู้ว่าเนี่ยมันมีบัญญัติไว้ในในพรบนะครับแต่ว่าตำแหน่งจริงคือไม่มีแหละครับมีแต่แค่เพียงแค่ผู้ว่ากับผู้รองผู้ว่าเท่านั้นนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับกดติดตาม TikTok YouTube นะครับ อ่ะต่อมานะครับข้อที่หนึ่งร้อยสิบห้าครับในจังหวัดหนึ่งนอกจากจะมีผู้ว่าเป็นหัวหน้าปกครองบังคับบัญชาข้าราชการและรับผิดชอบงานบริหารราชการของจังหวัดแล้วยังมีใครเป็นผู้ช่วยเหลือ สังเกตตรงคำว่าช่วยเหลือนะ อ่ะสังเกตตรงคำว่าช่วยเหลือเดี๋ยวจะมีจุดที่พลิกแพลงอีกนะครับอ่ะตรงนี้นะครับผู้ช่วยเหลือก็คือปลัดจังหวัด นะครับหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดซึ่งกระทรวงทบวงกรมต่างๆส่งมาประจำทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือผู้ว่านะครับต่อมานะครับ อ่ะสังเกตตรงคำว่าช่วยเหลือก่อนนะครับ ในจังหวัดหนึ่งนะครับนอกจากกรุงเทพให้มีคณะ กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดเรียกว่ากทจกจุดททงจุดจอจานจุดเรียกว่าคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดนะครับก็จะทำหน้าที่ในการสอดส่องแนะนะแนะ เสนอแนะนะครับการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐของรัฐในจังหวัดนะครับโดยมีผู้ตรวจและการสำนักนายกสำนักนายกนะครับไม่ใช่สำนักปลัดนะครับเป็นอะไรครับ เป็นประธานในคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด นะครับในกรณีที่กทจนะครับพบว่ามีการละเลยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นะครับ หรือกรณีที่เป็นการทุจริตให้เป็นหน้าที่ของกทจจะแจ้งต่อบุคคลใดเพื่อดำเนินการ ตามอำนาจก็คือแจ้งผู้ว่าหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดรัฐวิสาหกิจ ที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีนะครับต่อมานะครับในกรณีที่ไม่มีผู้ว่า หรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติการได้ให้บุคคลใดรักษาราชการแทนสังเกตนะครับคำว่าไม่อาจจะคู่คำว่ารักษาราชการแทนก็คือรองผู้ว่านะครับในกรณีที่ไม่มีตำแหน่งผู้ช่วยผู้ว่าหรือมีแต่ไม่อาจปฏิบัติการได้ให้บุคคลใดเป็นคนรักษาราชการแทนปลัดจังหวัดนะครับในกรณีที่ ไม่มีนะครับอ่าในกรณีที่มีตำแหน่งผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าหรือปลัดจังหวัดหลายคนให้บุคคลใดเป็นผู้รักษาราชการแทนก็สามารถแต่งตั้งได้จากบุคคลสามท่านคนใดคนหนึ่งนะครับจะแต่งตั้งพร้อมกันไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสามก็มันก็จะล้อจากข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะเฉลยไปเลยนะครับปลัด กระทรวงนะครับข้อนี้ก็ไปล้อกับข้อข้างบนนะครับอันนี้เฉลยไปเลยนะครับหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดซึ่งอาวุโสตามระเบียบแบบแผนนะครับ ต่อมานะครับการยกเว้น จำกัดตัดทอนอำนาจของผู้ว่าให้ทำเป็นอะไรทำเป็นพระราชบัญญัติอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของการจัดโครงสร้างในส่วนของอำเภออ่ะของจังหวัดนะครับของจังหวัดนะครับก็จะมีสำนักงานจังหวัด นะครับเมื่อก่อนผมก็อยู่ในส่วนนี้แหละครับสำนักงานจังหวัดนะครับก็เคยรับราชการอยู่ในส่วนนี้เหมือนกันนะครับต่อมานะครับส่วนต่างๆซึ่งกระทรวงทบวงกรมได้จัดตั้งขึ้นนะครับในจังหวัดหนึ่งก็จะมีนะครับ ให้มีส่วนราชการรองจากจังหวัดก็คืออำเภอ นะครับการตั้งยุบเปลี่ยนแปลงเขตอำเภอให้ตาเป็นพระราชกฤษฎีกาในส่วนของอำเภอนี่ให้จำนิดหนึ่งด้วยนะครับว่า ไม่เป็นนิติบุคคลนะครับทีนี้คุณก็มาดูว่าข้อหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยมันแตกต่างอย่างไรนะครับกับข้อที่เป็นในส่วนของจังหวัดถ้าเป็นการตั้งยุบและนะครับแล้วก็เปลี่ยนเขตอำเภอเนี่ยทำเป็นพระราชกฤษฎีกาแต่ถ้าเป็นในส่วนของจังหวัดนะจังหวัดนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมาให้ดูนะครับนี่ครับในส่วนของจังหวัดเนี่ยตั้งยุบเปลี่ยนแปลงเขตจังหวัดให้ทำเป็นพระราชกฤษฎีกาเห็นไหมครับอันนี้เอ้ยพระราชบัญญัตินะขอโทษทีพระราชบัญญัตินะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของอำเภอเนี่ยก็คือพระราชกฤษฎีกาอันนี้คือข้อแตกต่างกันนะครับอย่าจำสับสนนะครับ ในอำเภอนะครับก็จะมีคณะบุคคลผู้ทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทของประชาชนนะครับโดยนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของ เรื่องทุนทรัพย์เนี่ยจะไม่เกิน สองแสน บาทนะครับถ้าเกิน สองแสน บาทได้ไหมก็ได้ครับแต่ต้องกำหนดไว้ใน พระราชกฤษฎีกานะครับอันนี้ก็ได้นะครับได้นะครับโอเคครับจุดต่อไปนะครับ ในการคัดเลือกบุคคลที่ทำหน้าที่เป็นคณะ บุคคลผู้ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทในอำเภอสามารถคัดเลือกจากบุคคลใด ที่มีความรู้หรือประสบการณ์แต่ทั้งนี้โดยความเห็นชอบจากคณะกรรมการจังหวัด บุคคลใดสามารถเป็นประธานคณะ บุคคลที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยในเขตอำเภอได้ก็คือนายอำเภอ นอกจากนายอำเภอแล้วนะครับก็ให้มีปลัดอำเภอเป็นคนไกล่เกลี่ยหรือพนักงานอัยการประจำจังหวัดเป็นคนไกล่เกลี่ยประนีประนอมด้วยนะครับก็ได้นะครับ ต่อมานะครับประนีประนอมตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของประธานนะครับในกรณีที่คู่พิพาทนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับมาไกล่เกลี่ยกันแล้วนะครับแต่ว่าตกลงยอมความไม่ได้ให้ทำอย่างไรก็คือสั่งจำหน่ายข้อพิพาทนะครับให้จำคำว่าสั่งจำหน่ายข้อพิพาทนะครับไม่ใช่ยุติข้อพิพาทนะเขาเรียกว่าสั่งจำหน่ายข้อพิพาท ในอำเภอหนึ่งนะครับก็จะมีบุคคลใดนะครับเป็นหัวหน้า ปกครองบังคับบัญชาข้าราชการในอำเภอและรับผิดชอบงานบริหารและการของอำเภอก็คือนายอำเภอนายอำเภอสังกัด กระทรวงมหาดไทยแต่ถ้าเป็นปลัดอำเภอเนี่ยจะสังกัดกรมการปกครองนะ ก็ดูดีๆดังนั้นนะครับเราก็ได้ข้อสรุปว่าผู้ว่ารองผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่าเนี่ยคือมันเขียนไว้ในในกฎหมายฉบับนี้แต่ตำแหน่งจริงไม่มีหรอกครับแล้วก็นายอำเภอนะครับสังกัดอะไรครับกระทรวงมหาดไทยแต่ถ้าเป็นปลัดอำเภอสังกัดกรมการปกครองอย่าไปจำสับสนกันนะครับโอเคนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เพียงเท่านี้นะครับกดติดตาม TikTok YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สดอีกนะครับก็ อีก น่าจะมาอีกหนึ่ง อี พี นะครับก็จะจบในส่วนของพรบแผ่นดินซึ่งออกสอบแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับออกสอบแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์คุณจำจุดใดจุดหนึ่งไปได้นะครับแล้วไปจดนะครับตามที่ผมได้อ่ะติวไปเนี่ยแล้วก็ดูหลายๆรอบทำซ้ำบ่อยๆคุณก็จะจำได้นะครับข้อสอบมาปุ๊บเนี่ยง่ายนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ